ลุงเก็บขวด ลุงบุญชู ชายสูงวัยอายุ 70 แกนั้นทำอาชีพเก็บขวดขาย ปัจจุบันนี้แกตัวคนเดียวลูกหลานไม่เคยมาดูแล และไม่นับว่าลุงบุญชูนั้นเป็นญาติมิตร ชายชราจึงใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังเท่านั้น วันๆก็หาขวดเพื่อประทังชีวิต ด้วยความที่ณตอนนี้ ลุงบุญชูแกก็มีอายุที่มากแล้ว เรี่ยวแรงก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ ได้แค่ทำไปวันๆ พอได้หาเงินไปซื้อของกิน ตัวของชายชราอาศัยอยู่ที่กระท่อมหลังเก่า ที่อีกไม่นานก็น่าจะพังลง อยู่มาวันหนึ่ง ลุงบุญชูก็ไม่สามารถหาขวดตามริมทางได้อีกแล้ว เพราะว่าตัวของแกนั้นไปหาบริเวณนั้นทุกวัน จนตอนนี้ไม่มีขวดหลงเหลืออยู่ ถึงจะมีก็มีเพียงแต่น้อยนิด อีกทั้งตัวของชายชราก็ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาท แกจึงพยายามไปขอขวดตามบ้านคน ที่ชาวบ้านเขามาวางทิ้งไว้ เพื่อที่จะได้นำไปขายเล็กๆน้อยๆ ไว้ซื้ออาหารการกิน พอมีขวดให้ลุงสักหน่อยบ้างไหมครับ ขวดหรือของเก่าที่ไม่ได้ใช้ก็ได้ ลุงมาขอขวดขอของเก่าคนอื่นแบบนี้ได้ยังไงกันล่ะ ไม่มีใครให้หรอก คนอื่นเขาก็เก็บไว้ขายเหมือนกันนั่นแหละ ลุงจะมาขอฟรีๆไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ถึงอย่างไรลุงก็ไปขอบ้านอื่นดูก็แล้วกัน เผื่อเขาจะมีให้ ขอบคุณมากๆเลยนะ ไม่เป็นไรครับ ถ้าอย่างไรแล้ว ลุงไม่รบกวนแล้วล่ะ พอพูดจบลุงบุญชูแกก็ได้เดินไปบ้านถัดไป เพื่อที่จะไปขอขวดเก่าๆ หรือไม่ก็ของเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้ว แต่แล้วก็ไม่มีใครให้แกเลย เพราะส่วนใหญ่ชาวบ้านเขาก็ต้องนำไว้ขายไว้หาเงินเข้าบ้านเช่นกันทำให้ลุงบุญชูนั้นไม่มีขวดของเก่าเลย แต่ถ้าหากว่าจะเดินไปบริเวณอื่นๆ ร่างกายของแกก็ไม่ไหว จนในที่สุด ลุงจึงตัดสินใจเดินไปบ้านหลังสุดท้าย ในขณะที่ร่างกายของแกก็ค่อยๆล้มลง ในขณะที่ร่างกายของแกก็ค่อยๆทรุดลงกับพื้น เพราะข้าวยังไม่ตกถึงท้องตั้งแต่เช้า จนในที่สุดลุงบุญชูก็ได้ล้มลงไปกับพื้นเสียงดังลั่น เด็กชายตัวน้อย ลูกของเจ้าของบ้านเห็นเช่นนั้นจึงรีบวิ่งออกมาดูทันที ลุงครับ ลุงครับ ลุงเป็นอะไรหรือเปล่าครับ แม่ แม่ช่วยลุงด้วยสิครับ ในขณะที่เด็กชายกำลังเรียกผู้เป็นแม่ แต่แม่ของเขาก็ไม่ได้สนใจ เพราะเหมือนว่ากำลังจะยุ่งอยู่กับอะไรบางอย่าง เด็กชายที่เห็นเช่นนั้น ตัวของเขาก็กระวนกระวายใจอย่างมาก เพราะกลัวว่าลุงนั้นจะไม่มีคนช่วยเหลือ จึงใช้แรงและกำลังของหนูน้อยที่มีอยู่ เพื่อพาร่างของลุงพยุงเข้าไปที่ร่ม โธ่ลุงครับ ช่างน่าสงสารจริงๆ แล้วแม่ไปไหนกัน ทำไมถึงไม่ยอมออกมาดูสักที ในขณะที่เด็กชายมองหาแม่ แต่แล้วจู่ๆ คุณลุงก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมา และไม่รอช้าที่จะขอบคุณหนูน้อย
ลุงขอบคุณมากเลยนะ ไม่สิ ต้องเป็นตาแล้วละมั้ง ขอบใจหนูมากนะ พอดีมาเป็นลมหน้าบ้านหนูเลย รบกวนหนูเลยนะลูกเอ้ย
ลุงครับ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ ว่าแต่ลุงเป็นลมที่หน้าบ้านผม ดูหน้าของคุณลุงซีดมากเลย คุณลุงไม่ได้กินข้าวมาใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นรอผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมไปเอาอะไรมาให้กิน
เดี๋ยวก่อนสิหนูเอ้ย ไม่ต้องหรอกลูก ลุงไม่ได้อยากรบกวนหนูเลย ลุงจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ อยู่บ้านคนอื่นนานๆรู้สึกไม่ดี ขอบใจหนูมากนะ
ไม่เป็นไรเลยครับคุณลุง ผมยินดี คุณลุงอย่าเพิ่งไปนะครับ รอผมตรงนี้สักครู่หนึ่ง หนูน้อยพูดจบก็รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เพื่อที่จะหาข้าวมาให้ลุงได้กิน ลุงบุญชูที่เห็นเช่นนั้น แกก็ได้นั่งรอหนูน้อย แต่แล้วขณะนั้น แม่ของเด็กน้อยก็ได้มาเห็นลุงบุญชูนั่งอยู่หน้าบ้าน ทำให้เธอตกใจเป็นอย่างมาก เพราะนึกว่าลุงบุญชูเป็นคนบ้า ดูจากภายนอกแล้ว การแต่งตัวของแกก็ค่อนข้างจะไม่สะอาดแล้วก็มอมแมม เธอจึงไม่รอช้าที่จะรีบให้ลุงบุญชูออกไปจากบ้านทันที นี่ลุง ลุงเป็นใครกันเนี่ย เหตุใดจึงมานั่งอยู่ในบ้านของฉันแบบนี้ รีบๆออกไปจากบ้านฉันเลยนะ ไม่งั้นฉันจะตะโกนเรียกให้ชาวบ้านเข้ามาช่วย แล้วปิดประตูบ้านฉัน ไม่ได้การละ แบบนี้เขาเรียกว่าบุกรุกชัดๆ ฉันจะต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ทางการ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะหนู ฟังลุงก่อน งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ อย่าแจ้งตำรวจเลย
ในที่สุดลุงบุญชูแกก็ได้พยายามพยุงตนเองให้ลุกขึ้น เก็บข้าวของของตนที่อยู่ด้านหน้า แล้วก็เดินจากไป ทันใดนั้นเด็กชายก็ได้รีบวิ่งออกมาดู และเห็นว่าแม่ของตนกำลังขับไล่ลุงให้ออกไปให้พ้น หนูน้อยจึงได้พูดขึ้นว่า แม่ครับ แม่อย่าเพิ่งให้คุณลุงออกไปเลยนะครับ ผมนี่แหละเป็นคนพาคุณลุงเข้ามานั่งก่อน ลุงยังไม่ได้กินอะไรเลย แล้วลุงแกก็เป็นลมอยู่หน้าบ้านของเรา แม่จะไล่ลุงไปทำไมครับ อะไรกันลูก จะเอาข้าวมาให้ลุงเขาทำไม เขาไม่ใช่ญาติโกโหติกาอะไรของเรา ไม่รู้ว่าลุงเขาเป็นคนบ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้ หนูอย่าเข้าใกล้นะ รีบเข้าบ้านกันเถอะลูก แม่ครับ ให้ลุงกินเถอะนะครับแม่ อย่าใจร้ายกับลุงเขาเลย ดูท่าทางแล้วลุงเขาไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วละมั้งเนี่ย นะแม่นะ
ไม่เป็นไรหรอกหนู ลุงไม่ขอรบกวนดีกว่า ต้องขอบคุณหนูนะ ถ้าอย่างนั้นลุงขอตัวกลับก่อนละ
และแล้วเด็กชายก็พยายามรั้งลุงบุญชูไม่ให้แกเดินออกไป จนกว่าแกจะได้กินข้าวที่หนูน้อยเอามาให้ ผู้เป็นแม่เห็นเช่นนั้น เธอก็รู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อย ที่ลูกชายยื่นกรานที่จะนำข้าวให้ลุงได้กิน ทั้งๆที่ตัวของเธอก็อยากจะขับไล่เต็มทน จนในที่สุดแล้วแม่ของเด็กชายก็ยอมเดินกลับเข้าบ้านอย่างง่ายดาย
หนูไม่น่าไปขัดใจแม่แบบนั้นเลย ลุงไม่อยากให้หนูโดนแม่ดุเอา
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง ถ้าผมปล่อยให้คุณลุงไปโดยไม่ได้กินอะไรเลยแบบนั้น ผมจะรู้สึกไม่ดีมากกว่า ลุงรีบกินข้าวเถอะนะครับ ว่าแต่ลุงมาทำอะไรที่นี่ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ลุงแค่จะมาหาขอขวดเขา ของเก่าที่ไม่ได้ใช้ที่ทิ้งแล้ว เดินวนไปวนมาแถวนี้อยู่ตั้งนานไม่มีขวดเลย เลยตัดสินใจลองขอตามบ้านคนดู ตอนนี้ลุงไม่มีเงินติดตัว ก็เลยต้องมาทำแบบนี้นั่นแหละ
ถ้าอย่างนั้นลุงรอผมตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาขวดมาให้ลุงเอง ที่บ้านของผมมีขวดน้ำไม่ได้ใช้ตั้งเยอะตั้งแยะ แม่ของผมไม่ยอมเอาไปขายสักที ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมแบ่งให้คุณลุงนะครับ พอพูดจบเด็กชายก็ได้รีบวิ่งเข้าไปในบ้าน เพื่อที่จะเอาขวดเปล่ามาให้กับลุงทันที ส่วนตัวของลุงแกเองที่เห็นเช่นนั้น แกก็รู้สึกเกรงใจหนูน้อยเป็นอย่างมาก กะว่าจะปฏิเสธอยู่แล้วเชียว แต่หนูน้อยดันวิ่งไว ด้วยความที่อยากจะช่วยเหลือลุงอย่างเต็มที่ เพราะจิตใจของหนูน้อยผู้นี้ช่างดียิ่งนัก และก็อยากจะช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบาก ขนาดตนยังมีอายุเพียงเท่านี้ ยังอุตส่าห์คิดจะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก เด็กชายค่อยๆหอบขวดออกมาจากบ้าน แล้วก็ใส่ถุงปุ๋ยให้กับชายชรา โดยที่ไม่ได้ให้แม่ของตนได้รู้และเห็น
ลุงขอบใจมากนะ ขอบใจหนูจริงๆ หนูช่างเป็นเด็กดีมีน้ำใจเหลือเกิน แม้ว่าจะตัวแค่นี้แต่รู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือคนลำบาก ลุงขอให้หนูเติบโตขึ้นเป็นเด็กที่ดีขึ้นเรื่อยๆไปนะลูกนะ ลุงขอบใจไปก่อนแล้วนะหนู
ผมยินดีมากเลยครับคุณลุง ถ้าหากว่าวันไหนคุณลุงหิว หรือคุณลุงไม่มีขวด คุณลุงก็แวะมาที่บ้านผมได้เลยนะครับ ผมจะเตรียมขวดเอาไว้ให้คุณลุงทุกวันเลย ลุงบุญชูแกได้ยิ้มให้กับหนูน้อย ก่อนที่แกจะเดินออกไปอย่างไวที่สุด ส่วนเด็กชายที่ได้ช่วยเหลือลุง เขาก็ยิ้มอย่างมีความสุขเช่นกัน การที่ได้ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างลุงบุญชู ทำให้เด็กชายรู้สึกอิ่มเอมใจ และอยากจะช่วยเหลือลุงบุญชูในครั้งต่อๆไปเรื่อยๆ และเป็นเพราะเด็กชายในวันนี้จึงทำให้ลุงบุญชูนั้น ได้มีของไปขาย และมีเงินมาซื้อข้าวปลาประทังชีวิตไปอีกมื้อ ในเช้าวันรุ่งขึ้น ที่บ้านของเด็กชายวันนี้ผู้เป็นแม่ได้ให้ลูกนำขวดที่อยู่ในบ้านนำมากองไว้นอกบ้าน เพราะอีกไม่นานจะมีรถเก็บขยะและของเก่ามาที่นี่ หนูน้อยที่เห็นเช่นนั้นเขาก็ดีใจอย่างมาก เพราะขวดพวกนี้จะต้องเก็บไว้ให้แก่ลุงบุญชู แต่ไม่ได้บอกแม่ให้รู้แต่อย่างใด เกรงว่าแม่จะโกรธเอา เอาไปวางไว้หน้าบ้านให้แม่หน่อยนะ แล้วเดี๋ยวช่วยแม่ขนของเก่าในบ้านออกมาด้วย ข้างในมันรกหมดแล้ว แม่อยากจะขนทิ้งๆไปให้หมด ได้เลยครับแม่ ในที่สุดเด็กชายก็ได้ขนของเก่าที่แม่ตนสั่งให้ขนออกมากองไว้หน้าบ้านจนหมดสิ้นเป็นที่เรียบร้อย และหลังจากนั้นเด็กชายก็ตั้งหน้าตั้งตารอลุงบุญชู เผื่อว่าแกจะเดินผ่านมาอีกครั้ง เขาจะได้นำของทั้งหมดให้แก่ลุงบุญชูนำไปขายได้เงิน และแล้วภายในระยะเวลาไม่นาน ลุงบุญชูก็ได้เดินผ่านมาที่บ้านของเด็กชายจริงๆ และตัวของแกเองก็ไม่กล้ามอง เพราะไม่อยากจะรบกวนเจ้าหนูน้อย แกตัดสินใจที่จะเดินผ่านไป แต่เด็กชายก็ดันบังเอิญเห็นทันทีและไม่รอช้าที่จะรีบเรียกลุง ลุงครับ ลุงมานี่ก่อนสิครับ วันนี้ผมมีของเก่าขวดให้ลุงตั้งเยอะตั้งแยะเลยนะครับ
โอ้โห เยอะแยะไปหมดเลย ทำยังไงลุงจะเอาไปหมดเนี่ย แม่ของหนูจะว่าอะไรหรือเปล่า ลุงเกรงใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับลุง คุณลุงเอาไปเถอะนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ แม่ของผมไม่ว่าอะไรหรอกครับ เดี๋ยวทางนี้ผมจัดการเอง ว่าแต่ลุงวันนี้เอารถเข็นมาด้วยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมช่วยขนขึ้นรถนะ ลุงบุญชูแกยังไม่ทันได้ตอบตกลง แต่แล้วเด็กชายก็รีบหอบข้าวของขึ้นรถเข็นให้กับลุงทันที เมื่อเป็นเช่นนั้น ลุงแกก็รู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก เพราะไม่คิดว่าเด็กชายจะช่วยเหลือแกขนาดนี้ ภายในระยะเวลาไม่นาน ทั้งสองก็ได้ช่วยกันขนเสร็จสิ้น แล้วลุงแกก็ไม่รอช้าที่จะรีบขอบคุณเด็กน้อยอีกครั้ง และก็รีบกลับบ้านนำของเก่าไปขายทันที วันนี้ลุงบุญชูแกขายของเก่าได้เงินมาเป็นจำนวนมาก ทำให้แกรู้สึกดีใจ และครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้เงินเยอะแยะ เท่าที่สุดที่เคยขายมา เป็นเพราะเด็กชายที่นำของเก่ามาให้แท้ๆ และแกก็จะไม่มีวันลืมบุญคุณเด็กชายคนนี้ ตัวของแกก็ได้นำเงินไปซื้อข้าวและอาหารไว้กิน ในขณะที่แม่ค้าขายของก็ได้เห็นลุง ว่าวันนี้แกนำของเก่าไปขายเป็นจำนวนมาก แกจึงพยายามยัดเยียดของให้ลุงซื้อ รวมถึงเจอแม่ค้าลอตเตอรี่คนหนึ่ง เขาเดินมาขายแล้วรู้จักกับแก จึงได้ขอร้องอ้อนวอนให้แกช่วยซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ นี่ลุงบุญชู วันนี้เห็นขายของเก่าได้เยอะแยะเชียว มาช่วยหนูอุดหนุนสักใบสิลุง แล้วมันก็เหลือแค่ใบสองใบสุดท้ายแล้วเนี่ย ช่วยหน่อยนะลุงนะ
ไม่เอาหรอกแม่ค้า ฉันขอเก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินดีกว่า ช่วงนี้ยิ่งไม่ค่อยมีขวดเท่าไร หากซื้อไป เงินฉันก็หมดพอดี ฉันจะได้เก็บเงินไว้ซื้อข้าวกินมื้อหน้า
โอ้ยลุง ลุงช่วยฉันหน่อยเถอะ ฉันจนปัญญาจริงๆ เนี่ย ฉันมีธุระจะต้องไป ลูกของฉันไม่สบาย นะลุงนะ เนี่ยเอาใบนี้ไปเลยลุง นะเอาเงินมา ลุงเอาไปเลยนะ ฉันรับรองว่าลุงจะรวยแน่ๆเลยล่ะ
อ้าวเดี๋ยวก่อนสิแม่ค้า มายัดเยียดให้กันอย่างนี้ได้ยังไง
ลุงบุญชูแกก็ไม่ได้จะเต็มใจซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าคนนี้เท่าไหร่นัก แต่แม่ค้าก็ยัดเยียดลอตเตอรี่ใส่มือของแก แล้วก็หยิบเงินไปทันที และไม่รอช้าที่จะรีบกลับบ้าน เพราะวันนี้เป็นวันที่สลากใกล้จะออกแล้ว ลุงที่เห็นเช่นนั้นแกก็รู้สึกมึนงง และก็เสียดายเงินเป็นอย่างมาก แต่ในเมื่อมันซื้อไปแล้วก็ต้องเก็บลอตเตอรี่ใส่กระเป๋าเอาไว้ แล้วก็กลับบ้านทันที จนถึงเวลาที่รางวัลออก ลุงบุญชูแกดันถูกรางวัลขึ้นมาจริงๆ ในขณะที่แกกำลังนั่งฟังวิทยุ แกก็ตกใจเป็นลมแทบล้มทั้งยืน ไม่คิดไม่ฝันว่าตนจะมีโชค ถึงขั้นถูกลอตเตอรี่ได้ถึงขนาดนี้ มันจะทำให้ชีวิตของแกสุขสบายเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ด้วยความที่ชายชราดีใจจึงกระโดดโลดเต้น และเลือกเงียบที่จะไม่บอกใคร เพราะแกไม่อยากให้ใครรับรู้ ในวันรุ่งเช้าแกจะได้นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงิน วันนี้ลุงบุญชูก็ได้ออกเดินทางมาที่บ้านของหนูน้อย ส่วนเด็กน้อยก็ได้นั่งรอลุงบุญชู เพื่อที่จะนำขวดและของเก่ามาให้แก่ลุง เมื่อหนูน้อยได้เห็นลุงแล้ว เขาก็ไม่รอช้ารีบเรียกแกอีกครั้ง ลุงครับ วันนี้มีไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่เลยนะครับ แต่เน้นขวดซะมากกว่า วันนี้ลุงไม่ได้เอารถเข็นมาด้วยหรอครับ
หนูหวัดดี ไม่ได้เอารถเข็นมาหรอกนะวันนี้ ลุงมีอะไรจะมาให้หนูด้วยนะ แบมือมาสิ
เด็กชายที่ได้ยินเช่นนั้นจึงรีบแบมือด้วยความงงงวย และแล้วลุงบุญชูเขาก็ได้หยิบเงินจำนวนหนึ่ง ให้กับหนูน้อย ด้วยความไร้เดียงสาของเด็กน้อยเขาก็ไม่รู้ว่า ลุงบุญชูจะมอบอะไรให้ แต่เมื่อเห็นเงินแล้วก็ต้องตกใจ โอ้โห หนักจังเลยครับคุณลุง นี่คืออะไรอ่ะ ทำไมลุงเอามาให้ผมอย่างเงี้ย
พอดีลุงถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่เลยนะ ลุงก็เลยอยากจะมอบเงินนี้ให้หนูเป็นการตอบแทน หนูกับแม่เก็บไว้ใช้นะ แล้วลุงก็ขอบใจที่ช่วยลุงมาตลอดเลย ในวันที่ลุงลำบาก ก็ได้หนูนั่นแหละช่วยเหลือลุงเอาไว้ ลุงไม่เคยลืมบุญคุณของหนูกับแม่เลยนะ
ครับคุณลุง ว่าแต่คุณลุงอย่าลืมเก็บขวดนี้ไปด้วยนะครับ ลุงบุญชูยิ้มให้กับหนูน้อยอีกครั้ง แล้วก็หยิบถุงปุ๋ยที่เต็มไปด้วยขวดน้ำแล้วก็เดินจากไปทันที ส่วนเด็กชายรีบวิ่งเข้าไปในบ้านนำเงินจำนวนนั้นไปให้แก่แม่ตน เมื่อผู้เป็นแม่เห็นเช่นนั้นก็ต้องตกใจอย่างมาก และคิดว่าลูกต้องไปขโมยเงินของใครมาเป็นแน่ ว้ายตายแล้ว นี่ลูกไปเอาเงินใครมา ทำไมมันเยอะแยะขนาดนี้ นี่มันเงินตั้งเยอะตั้งแยะ แม่ไม่เคยจับเงินเยอะแยะขนาดนี้มาก่อนเลย บอกแม่มาเดี๋ยวนี้นะ หนูไปแอบขโมยของใครมา แม่ ใจเย็นๆก่อนสิครับ ผมไม่ได้ไปขโมยเงินใครมาทั้งนั้น แต่ว่าเงินนี้ลุงที่เก็บขวด ที่แม่ไล่ลุงวันนั้น เขาเอามาให้ผมเป็นการตอบแทน ลุงเขาถูกรางวัลนะครับแม่ ก็เลยได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะ แล้วลุงก็เอามาให้ผมกับแม่ได้ใช้ ลุงบอกว่าฝากขอบคุณแม่ด้วยนะครับ รางวัลใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอลูก จะต้องเป็นรางวัลที่หนึ่งแน่ๆ ถึงได้เอาเงินตั้งเยอะตั้งแยะมาให้พวกเราอย่างนี้ ต่อไปลุงแกก็คงไม่ใช่คนจนธรรมดาแล้วล่ะสินะ โธ่เอ้ยลูกชายแม่ช่างโชคดีจริงๆ เป็นเพราะลูกแท้ๆที่ไปช่วยลุงแกไว้วันนั้น วันนี้เราถึงได้มีเงินเยอะแยะขนาดนี้ ขอบคุณลุงจริงๆ เด็กชายที่เห็นว่าผู้เป็นแม่ดีใจตนก็ดีใจด้วย แต่ด้วยความที่เป็นเด็กน้อยก็คงไม่รู้ว่าเงินจำนวนที่ถืออยู่มันมากมายเพียงใด และที่ผ่านมาผู้เป็นแม่ก็ไม่ใช่ว่าไม่รู้ว่าลูกชายของตนแอบเอาของเก่าที่บ้านแล้วก็ขวดน้ำไปวางไว้หน้าบ้านให้แก่ลุงบุญชู ในใจของผู้เป็นแม่ก็ยินดีและก็ปลื้มใจเป็นอย่างมากเช่นกัน ที่ลูกชายของตนนั้นเป็นเด็กที่จิตใจดีขนาดนี้ และเพราะความจิตใจดีของลูกตนแท้ๆ วันนี้จึงได้สิ่งดีๆตอบแทนจากลุงบุญชูนั่นเอง นี่แม่รู้มาโดยตลอดเลยเหรอครับ แล้วแม่ไม่โกรธผมเหรอที่ผมเอาของเก่าไปให้แก่ลุง ผมก็คิดว่าแม่ไม่ชอบลุงซะอีก แม่เห็นลูกทำความดีด้วยความเต็มใจขนาดนั้น เหตุใดแม่จึงต้องบ่นลูกไม่ชอบด้วยล่ะ นี่แหละนะความดี มันก็ต้องได้รับสิ่งดีๆตอบแทน แต่ลูกชายของแม่ทำดีแบบไม่หวังผล แม่ดีใจนะที่ลูกรู้จักแบ่งปันผู้อื่น ต้องขอบคุณลุงเขาจริงๆ ที่อุตส่าห์มอบเงินจำนวนนี้ให้กับพวกเรา เราสองคนแม่ลูกก็จะได้นำเงินนี้ไปช่วยคนตกทุกข์ได้ยากคนอื่นต่อๆไป ครับแม่ และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ลุงบุญชูแกก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ส่วนสองแม่ลูกก็ได้แวะไปหาลุงบุญชูบ่อยๆ เพราะเห็นว่าลุงแกก็มีอายุที่มากแล้ว เกรงว่าแกอยู่คนเดียวจะเหงา ลุงบุญชูที่เห็นเช่นนั้นแกก็รู้สึกดีใจ เหมือนว่าแกได้มีครอบครัว หลังจากที่แกได้มีชีวิตที่สุขสบายแล้ว ชาวบ้านหลายๆคนก็มักจะมาบอกให้ลุงบุญชูไปเอาขวดและของเก่าที่แกเคยไปขอ แต่ก็ไม่มีใครให้ เพราะอยากจะได้ผลตอบแทนจากลุงบุญชูบ้าง หลังจากที่ได้ข่าวว่าลุงบุญชูถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ แต่ตัวของลุงแกเองก็ไม่ได้ไปวุ่นวายกับชาวบ้านพวกนั้น แกช่วยเหลือคนที่ช่วยเหลือแกในยามที่แกลำบาก เพราะแกรู้ว่าใครเป็นใคร หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา แกก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไม่ต้องไปเดินเก็บขวดให้ลำบากอีกต่อไป นับว่าเป็นวาสนาของแกจริงๆ ที่จู่ๆโชคก็ได้หล่นทับแกอย่างหนักหน่วง และก็เป็นโชคที่ดีด้วย จึงทำให้แกนั้นไม่ต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบากเหมือนเมื่อก่อนอีกแล้ว จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังโสนน้อยสตอรี่ ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราทีมงาน ได้เขียนแต่งนิทานใหม่ๆ สนุกๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังต่อๆไปด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ